สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตรงไปตรงมาประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับวันนี้ขออนุญาตนำข้อมูลข่าวสารนะมาพูดมาคุยนะครับมาเล่าสู่กันฟังในรายการตรงไปตรงมาก็เมื่อเช้าก็มีการประชุมคณะกรรมาธิการ Entertainment นะวันนี้ประเทศไทยเรา กำลังศึกษากันเพื่อที่จะ มีการ เขาเรียกอะไรจะตั้ง Entertainment Complex นะก็เป็นศูนย์บันเทิงขนาดใหญ่ นะขึ้นในประเทศไทยอันนี้ก็เป็นแนวคิดของคณะกรรมาธิการนะครับ ที่จะมีการนำเสนอซึ่งใน Entertainment Complex นั้นก็จะบรรจุอยู่ Entertainment ทุกชนิด นะรวมถึงคาสิโน นะคาสิโนที่จะไปอยู่ใน Entertainment นั้นด้วยอันนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษานะผมก็เป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการศึกษาอยู่นะครับก็เลยเข้าประชุมร่วมเมื่อเช้าเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับประเทศไทยถ้าจริงๆแล้วถ้าจะว่ากันแบบตรงไปตรงมานะครับแบบไม่อ้อมค้อมอ่ะ นะการมี Entertainment Complex นี่นะ จากข้อมูลที่หลายฝ่ายมาชี้แจง นะต่อคณะกรรมาธิการ เราจะเห็นว่ารอบบ้านเราทั้งหมดนี่นะ ก็เรียกว่าทุกประเทศนะ พม่า ลาว กัมพูชา มาเลเซีย คือรอบทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่มีลักษณะคาสิโนหมด นะมีคาสิโนแทบทั้งสิ้นที่ประเทศลาว นะจากบริษัทหนึ่งที่มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการบอกว่าตอนนี้ลาวเขากำลังสร้างตึก นะเป็นศูนย์ อ่า entertainment หรือศูนย์คาสิโนเลย แต่เป็นคาสิโนออนไลน์ เห็นไหม ทางซีกเชียงของ ใช่ไหมอันนั้นก็อยู่ในพื้นที่ของประเทศลาวเขาก็เป็นอ่า เป็นเมืองหนึ่งอะเป็นเมืองคาสิโนว่าได้อะเขาก็มีหมดแล้วทั้งๆที่ประเทศลาวนั้นเขาเป็นเมืองพุทธศาสนานะครับ นะเป็นเมืองพุทธศาสนา มากกว่าไทยอีกถ้าจะว่าความเคร่งในทางศาสนาพุทธแล้วเนี่ยเหนือกว่าไทยเยอะ ประเทศพม่าก็เช่นเดียวกัน นะประเทศพม่าถ้าใครได้ไปพม่านะฮะจะเห็นว่าการเข้าวัดติดต้องถอดรองเท้าตั้งแต่นอกวัดไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ นะประเทศไทยเหลือโบสถ์อย่างเดียวที่ไม่ใส่รองเท้าเข้าไปเท่านั้นเอง นะแต่ประเทศพม่าเขามีความเคร่งครัดอย่างเราถ้าเราไปพม่า สุภาพสตรีเวลาจะมีประจำเดือนขออภัยนะครับ เขาจะไม่ให้เข้าวัดเลยเห็นไหมอันนี้คือความเคร่งทางพุทธศาสนาที่ประเทศพม่า แต่ประเทศพม่ากลับมีคาสิโน เพราะฉะนั้นเราจะแยกกันจริงๆคาสิโนกับศาสนาเนี่ยในมุมของผมนะครับผมก็ว่ามัน มันแยกกันอยู่นะ นะ แล้วก็ถ้าประเทศไทยเรามี Entertainment Complex ซึ่งเป็น Complex ใหญ่นะที่กรรมาธิการเขาคุยกันระหว่างไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เนี่ย นะก็มีการคุยกันอยู่เหมือนกัน นะว่า S บางคนจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยไหมใช้ M ควรจะอยู่เมืองใหญ่ๆเมืองท่องเที่ยวไหมใช้ L ควรจะไปเออใช้ใช้ M เป็นเมืองท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าใช้ S ควรจะไปอยู่ลักษณะท้องถิ่นไหม แต่ไม่ใช่ไปมุ่งเน้นที่คาสิโน แต่มุ่งเน้นก็หมายความว่าจะใช้ Entertainment Complex นี่แหละดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย นะโอ้ยผมเห็นการนำเสนอแต่ละซีกแต่ละภาคส่วนนะครับ ล้วนแล้วแต่ มีความเห็นว่าสมควรที่จะมี Entertainment Complex ในประเทศไทย ส่วนไอ้ข้อระวังหรือข้อความกลัวของ บางคนนะครับที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าประเทศไทยเรานั้นนะรถ ขับรถสวนกันนี่ยังพนันเลยนะครับ นะแล้วก็หวยใต้ดินอะไรใต้ดินอยู่เยอะแยะบ่อนใต้ดินหวยใต้ดินอยู่เต็มไปหมด นะแต่เราก็ไม่ยอมรับความจริงว่าเราคือเมืองการพนัน เราก็พยายามต่อต้านในสิ่งเหล่านั้นอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นะน่าสนใจพอได้ฟังข้อมูลหลายๆฝ่ายแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้ นะรายได้ที่เข้ามาบริหารประเทศนะฮะ อย่างที่มาเก๊า นะมาเก๊านี่รายได้เป็นรายได้หลักเลย นะมาเลเซียเกนติ้ง ก็เป็นรายได้หลักเป็นกอบเป็นกำเอามาพัฒนาประเทศ นะอันนี้ก็เป็น Entertainment Complex และประเทศไทยเนี่ยมีเหนือกว่าทุกๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย นะลาวหรือแม้กระทั่งพม่า นะหลายคนมาชี้แจงว่าโอ้ยไทยเนี่ยเราถ้าพูดถึงภูมิประเทศ นะที่ เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วเนี่ยนะใครสู้เรายากอย่างสิงคโปร์เนี่ยนะ อย่างเขามีคาสิโนเนี่ยก็มีแซนที่ใหญ่ที่สุดแต่สิงคโปร์ก็เป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองเกาะ นะนั่งรถ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ทั่วประเทศแล้วทั่วเกาะฮ่องกงละ ซึ่งต่างกับประเทศไทยเยอะ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาจจะพูดกันจริงๆพูดจริงๆแล้วประเทศไทยโอ้โหนะครับมัน มันห่างกันฟ้ากับดิน นะถ้าเรามีแรงดึงดูด นะในการที่จะมี Entertainment Complex ในประเทศไทยเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ รัฐบาลก็ไม่ต้องมานั่ง รีดภาษีรีดนาทาเรน นะจากประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพ รัฐที่รัฐบาลที่ ไม่มีวิสัยทัศน์ นะหรือรัฐบาลที่ไม่รู้จะทำอะไรหรือทำอะไรไม่เป็น นะอย่างน้อยๆผมก็เชื่อว่า มันก็จะช่วยได้มากเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นรายได้หลักซึ่งไม่ต้องอาศัยฝีมืออะไรมากมายนะครับ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลแบบประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะว่ากันจริงๆนะ ถ้าจะประเภทหารายได้จากการทำมาค้าขาย นะหวังจะได้รายได้จากการทำมาค้าขายอย่างเป็นกอบเป็นกำก็ดี หรือแม้กระทั่งการดึงนักท่องเที่ยว หรือการชิงความได้เปรียบทางเชิงการค้า ถ้าเป็นรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยผมบอกกันเลยว่ายาก เป็นไปไม่ได้เลย นะครับแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงด้วยซ้ำไป เพราะบริหารมาแปดปีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่า ศักยภาพในการพัฒนาศักยภาพในการบริหารหรือศักยภาพในการคิด นะมัน มันไม่สามารถไปที่ไหนได้เลยในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามี Entertainment Complex ตัว Entertainment Complex เนี่ยจะเป็นตัวดึง นะตัวดึงให้คนมาเที่ยวในประเทศไทยนะครับคือผู้นำไม่ต้องใช้สมองอะไรมากหรอก <laughs> นะครับอันนี้ไม่ว่าประเทศอื่นนะหมายถึงว่าประเทศไทยเรามันจะช่วยตรงนี้ได้นะแล้วก็มันก็หลีกเลี่ยงยากนะนะ ประเทศไทยพอ กำลังจะดีจะดีสังเกตไปแล้วครับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ สมัยคุณทักษิณชินวัตรบริหารประเทศโอ้ยประชาชนอยู่ดีกินดี นะจากนั่งจักรยานก็ไปขี่ปิกอัพเลย นะคือมีปัญญาในการที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้มีปัญญาส่งลูกส่งหลานเรียน แต่พอมายึดอำนาจสมัยสนธิ ตกลงมาอีก พอประยุทธ์จันทร์โอชามายึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรโอ้จบเลยวันนี้ แล้วก็ไม่มี หนทางหรือไม่มีวิธีคิดในการที่จะฟื้นประเทศ นะให้ประชาชนนั้นมีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำ หรือว่ามีศักยภาพในการที่ทำมาค้าขายได้เพราะตัวเองเป็นทหาร นะมาจากกองทัพมาจากทหารและสำคัญคือมาจากการยึดอำนาจไม่ใช่ทหารประชาธิปไตย ก็เลยกลายเป็นเรื่องจุดบอดของประเทศไทย นะเป็นจุดบอดอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเสริมตัวนี้ผมก็เลยมองว่าโอ้นะครับคือเราหลีกเลี่ยงคำว่าทหารไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ย และก็ไม่สามารถจะตอบได้ด้วยซ้ำไปว่าในอนาคต นะในอนาคตเนี่ย ยังจะมีการปฏิวัติรัฐประหารอีกหรือไม่ ไม่มีตอบได้ครับไม่มีใครตอบได้เลย นะและถามว่าต่อให้ไม่มีการตอบความเป็นไปได้มีไหมคำตอบคือมีอยู่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการปฏิวัติรัฐประหารก็คือการทำให้ประเทศนั้นล้าหลังถอยหลังลงคลอง แล้วก็จะแย่ นะเพราะฉะนั้นการมี Entertainment Complex ในมุมของผมนะครับมันจะทำให้อย่างน้อยๆนะเป็นฐานรายได้ กับรัฐบาลที่ ไร้ปัญญาไร้สมอง นะ หรือรัฐบาลที่เอาคนโง่มาบริหารนะครับไม่รู้รัฐบาลไหนไม่ทราบนะครับ นะรัฐบาลแบบโง่โง่เฉาเฉาเขาเขาเนี่ยนะมาบริหารประเทศรายได้ส่วนนี้ก็น่าจะช่วยได้นะเรื่อง Entertainment Complex แล้วสำคัญคือไม่ต้องมารีดตราทาเรนไม่ต้องไปรีดภาษีจากพี่น้องประชาชน ก็เก็บตามปกติว่ากันไปอันใดผ่อนปรนได้ นะอันไหนที่จะควรมาเป็นสวัสดิการของภาคประชาชนได้ก็นำมาใช้เราดูจากหลายๆประเทศอย่างผมเรียนนะอันนี้คือข้อชี้แจงนะ จากคนที่เขาลงทุนในระดับโลก นะแล้วถ้าประเทศไทยเปิดเป็นคาสิโนก็ดีหรือว่าเป็น Entertainment Complex หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเป็นคาสิโนแล้วเนี่ยโอ้ยประชาชนจะติดกันงอมแงมที่โตไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับทุกวันเนี่ยถามว่าติดกันงอมแงมไหมล่ะ <laughs> ติดกันงอมแงมไหมล่ะทุกวันเนี่ย นะพอหวยออกโอ้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้ว นะลอตเตอรี่งวดซื้องวดนี้ไม่ซื้อนอนไม่หลับแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันติดงอมแงมอยู่แล้วเราวันนี้การพนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองกับรัฐบาลนี้ปราบได้ที่ไหนล่ะครับ ถูกไหมฮะ ไม่สามารถปราบได้เต็มบ้านเต็มเมืองกันหมด นะสรุปแล้วคือบ้านเมืองณเวลานี้มันก็เป็นเมืองการพนันอยู่ดีแหละครับ ถ้าเราสามารถที่จะเอาฟื้นขึ้นมานะเอาฟื้นขึ้นมาได้อยู่บนดิน แล้วก็เก็บภาษีให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีมาตรการที่ดีในการป้องกันคนเข้าไปเล่น ในส่วนของคาสิโน แล้วก็ Entertainment Complex นั้นเนี่ยมันไม่เน้นที่คาสิโนอย่างเดียวรายได้นะครับ จากคาสิโนจะอยู่ประมาณแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือรายได้อย่างอื่นที่มันจะเข้าประเทศไปคนไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่การจับจ่ายใช้สอยเพราะประเทศไทยเรามีทรัพยากร นะครับหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนมาก แต่คนที่เข้ามายังน้อยอยู่ นะเพราะในการพัฒนาประเทศที่มันจะเดินได้วันนี้นะครับส่วนหนึ่งคือต้องใส่ต้องอาศัยตรงนี้ ผมก็เลยว่าเออน่าสนใจนะครับก็เลยเอามาเล่า คร่าวๆสู่ท่านผู้ชมแล้วคนก็ถามกันว่าอาจารย์แล้วมันจะสำเร็จไหมเนี่ย นะคำตอบผมคือประเทศไทยก็พูดยากนะครับ นะประเทศไทยก็พูดยากอยู่พอสมควรว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ก็เป็นแนวคิดที่ผมมองว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้ สูงอยู่มากพอสมควร แล้วแล้วคนบอกว่าขออภัยครับอ่าแล้วคนบอกว่าเอ้า ถ้าสมมุติว่ามันจะไม่สำเร็จใครจะค้าน <laughs> เออ ใครจะค้านเอาละอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผ่านมาก็เคยมีการคิด แต่ประกอบมีกลุ่มคนที่บอกว่าเออเราเป็นเมืองพุทธ นะการจะมีคาสิโนขึ้นมาเนี่ยนะมันผิดศีล อ่าบางคนก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยคนที่จะค้านอันดับแรกคือใครรู้ไหม เอาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะค้านอันดับหนึ่งเลย <laughs> คือค้านแบบหนึ่งคือเจ้าที่ตำรวจว่าเอ้าตำรวจจะไปเกี่ยวอะไรแกมาค้านทำไมบอกเอา ก็ทุกวันเนี่ยนะ คนที่เก็บใต้ดินอยู่คือใครล่ะอ่าคนก็ว่าอย่างนั้นนะ เอ๊ะรู้ไหม อาจารย์จำนง รายได้จากการเก็บใต้ดินนะฮะนะของตำรวจอันนี้ไม่รู้ตำรวจไหนนะครับ นะคงไม่ทุกคนหรอกครับ นะเพราะว่ารู้ไหมรายได้จากการเก็บใต้ดินเนี่ยเดือนหนึ่งตกกี่ร้อยล้าน ทั้งประเทศเขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะค้านแบบแรกนะแต่อาจจะไม่ค้านแบบตรงๆนะค้านแบบทางอ้อมโดยวิธีไหนก็แล้วแต่ใช้คนอื่นมาค้านใช้คนอื่นมาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะบอกให้เขาก็เตือนมาอย่างนั้นนะครับก็น่าสนใจครับ ก็น่าสนใจนะวันนี้ก็เลยเอาเรื่อง อ่าความคืบหน้าหรือว่าแนวคิด นะในการสร้าง Entertainment Complex ในประเทศไทยเอามาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆนะครับอันนี้ต้องรอคณะกรรมาธิการ พิจารณาศึกษา นะการ ทำ Entertainment Complex นั้นนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่นานนะครับ น่าจะไม่นานในคณะกรรมาธิการใหญ่เขาก็แยกเป็นอนุอนุวันหลังจะเชิญรัฐมนตรีวิสาร นะซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการในชุดใหญ่อยู่ด้วยเนี่ยมาเล่าสู่ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นกันเอาละมาประเด็นการเมืองวันมั่ง อย่างวันนี้เนี่ยนะ ทราบว่าพรรคเล็กนะประยุทธ์จันทร์โอชานัดกินข้าวกัน นะดูพยายามติดตามข่าวอยู่บอกว่ามีพรรคเล็กบางพรรคเนี่ยบอกว่าไปแล้ว นะแต่มีพรรคเล็กบางพรรคครับ ไม่ยอมไป นะประกาศออกมาว่าจะไม่ไปกินข้าวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และไปแจกข้าวให้ประชาชนดีกว่า อ่าก็คือพรรคประชาธิปไตยใหม่โดยคุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรค อันนี้มีสสอยู่คนเดียวนะครับก็เป็นหนึ่งในพรรคเล็กที่ร่วมกับรัฐบาลอยู่ จริงๆโดยส่วนตัวก็รู้จักกันนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เนี่ยเคยอยู่ในคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วยกัน ก็รู้จักกันอยู่ ปรากฏว่า ประกาศบอกไม่ไปกินข้าวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มันแสดงให้เห็นอะไรท่านผู้ชมไหมครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าชัวร์ อนุทินหรือประวิตรบอกว่ารัฐบาลยังแน่นปึกอยู่ ยังมีเสียงพร้อมที่สนับสนุน แล้วก็เรียกร้องบอกว่าเอาละอย่างประวิตรออกมาพูดบอกว่าถ้าจะยุบ สภา มันก็ เวลาที่เหมาะสมหรือ timing ที่เหมาะสมก็คือปลายปีหกห้า นะอันนี้เป็นความคิดของพลเอกประวิตร ในขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่กล้าพูดอะไรมากหรอกครับเพราะว่าจริงๆมันหลักๆก็อยู่ที่ประวิตรเหมือนกันนะ ถ้าประวิตรไม่เอาด้วยประยุทธ์ประยุทธ์ก็ขาลอยทั้งหมดนะครับ ขาลอยทั้งหมดเพราะพรรคการเมืองตัวเองก็ไม่มีตัวเองมาบัญชีพรรคพลังประชารัฐก็จริงแต่ว่าตัวเองก็ไม่ใช่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ถ้าพรรคพลังประชารัฐคิดจะขับประยุทธ์ง่ายนิดเดียวครับไม่สนับสนุนไม่ยกมือให้จบหมด นะเพราะฉะนั้นประยุทธ์ก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเพียงแต่บอกว่าเอาละมันเป็นอำนาจนายกไม่ได้เกี่ยวกับพลเอกประวิตรเป็นเรื่องความคิดส่วนตัว แต่ถ้าเรามองกระแสกันจริงๆวันนี้เนี่ยกับพรรคเล็กนะ ต้องคอยติดตามท่านผู้ชมครับ กระแสภาคประชาชนก็มองพรรคเล็กอย่างไรเนี่ยเราก็พอจะรู้ๆกันอยู่ว่า นะการไปร่วมกับรัฐบาลของพรรคเล็กนั้นหวังกินอะไร เราก็พอรู้กันอยู่ และวันนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าชัวร์ไม่มีปัญหาและอาจจะลากยาวอยู่จนครบเทอม จริงหรือไม่ ก็ยังต้องน่าคิดนะครับจริงหรือไม่ยังต้องน่าคิดเอาละแน่นอนนะ ในการพูดของรัฐบาลไม่มีใครพูดหรอกครับบอกโอ้ยผมไปไม่ไหวแล้วนะฮะผมจะยุบสภา ตราบใดยังคิดว่าจะอยู่ดอก นะก็พูดได้อย่างเดียวว่าเอาเราต้องอยู่ แล้วมันมีอะไรที่ผมจะต้องไปล่ะ ผมทำผิดตรงไหนผมทำเสียหายตรงไหนผมทำไม่ดีตรงไหนผลงานผมเยอะแยะมากมายเห็นไหมอันนี้คือคำพูด ของรัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งนั้นที่สิ่งที่พูดมันไม่มีอยู่เลย นะฮะมีอยู่กันนิดๆหน่อยๆก็เป็นภาษาการพูดในเชิงการเมืองครับ แต่ถ้าเรามามองความเป็นจริงแล้ววันนี้นะหนึ่งกลุ่มธรรมนัสธรรมนัสไม่ไปนะไปกินข้าววันนี้ นะธรรมนัสไม่ไป นะไม่แน่ใจว่าสสในซีกกลุ่มธรรมนัสจะไปหรือไม่นะครับ นะจะไปหรือไม่อาจจะมีไปบ้างก็ได้นะไม่แน่ บางทีการไปกินก็เหมือนคล้ายๆกับว่าแม่กลับไปดูหน่อยดิไปอย่างเสียงหน่อยดินะไปร่วมหน่อยดิเราจะได้รู้เขารู้เรา หรืออาจจะไม่ไปเลยก็ได้ และ นะทราบว่า พลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ได้เชิญพรรคธรรมนัส เพราะบอกว่ายังไม่มีหัวหน้าพรรค ก็พรรคเล็กพรรคอื่นไป นะพรรคประชาธิปไตยใหม่ประกาศชัดเจนว่าไม่ไปไปแจกข้าวดีกว่ามันแสดงให้เห็นอะไรรู้ไหมครับหนึ่ง กลุ่มพรรคเล็กเกาะใครได้แน่นะฮะอาจจะแยกเป็นสองขั้วเลยนะขั้วหนึ่งก็คือ นะครับไปเกาะ ประยุทธ์จันทร์โอชา อีกขั้วหนึ่ง นะครับอีกขั้วหนึ่งคือ ไปเกาะกับกลุ่มธรรมนัส นะครับ วันนี้จะเริ่มจะเริ่มเห็นไปเรื่อยๆ และปัญหาว่าพรรคเล็ก นะพรรคเล็กสุดท้ายเนี่ยนะครับ หลังจากไปกินข้าวกับประยุทธ์สมมุตินะครับสมมุติว่าเอาละแม่นะครับได้ รับการกินกล้วยแจกกล้วย จาก ซีกพลเอกประยุทธ์แล้วกันนะครับซีกรัฐบาลแล้วหรือพลเอกประยุทธ์ก็แล้วแต่ อิ่มหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ว่าอิ่มหรือเปล่า แน่นอนครับในทางการเมืองกินยังไงก็ไม่อิ่มฮะ มันไม่เหมือนกินข้าวเพราะมันไม่ได้กินข้าว <laughs> ถ้ากินข้าวนี่อิ่มฮะ นะอย่างมากก็สองจานเอ้าท้องใหญ่ท้องหนาก็กินสามจานก็อิ่ม แต่ในทางการเมืองประชุมกันลักษณะแบบนี้กินยังไงก็กินไม่อิ่มครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าสมมติว่าพรรคเล็กพรรคใดพรรคหนึ่ง ไปกินแล้วก็กินไม่อิ่ม หรืออาจจะหลายพรรคก็แล้วแต่ นะไปกินแล้วกินไม่อิ่มอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนอาหาร นะในหนึ่งโต๊ะในหนึ่งจานเนี่ยก็อาจจะไม่บ่อยนัก พอมันกินไม่อิ่มมันต้องไปหาโต๊ะอื่นกินมั่งนะครับอันนี้ระวังนะฮะเราจะเห็นประชาชนจากนี้ไปจะเห็นภาพไปดูฮะ เราจะเห็นชัดไปเรื่อยๆว่า พรรคไหนมีอุดมการณ์ทางการเมืองจริงหรือไม่พรรคไหนที่ ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนนำไหนเพื่อชาติบ้านเมืองอะไรแต่เราจะเห็นไปเรื่อยๆเราจะเห็นไปเรื่อยๆนะเราจะเห็นไปเรื่อยๆจากอย่างเงี้ย นะ ฉะนั้นกลุ่มวันนี้แน่นอนนะครับถ้าดูจากกลุ่มพรรคเล็ก นะ ระหว่างรวมกับธรรมนัส แล้วกลับไปประยุทธ์แต่อันนี้ไปกับประยุทธ์ที่ผมมองอย่างนี้นะไม่จริงใจหรอก นะ ก็ไปกินให้มันอิ่ม นะหรือกินพอหายหิว นะหลังจากนั้นมาก็ต้องไปหาที่กินอื่นนะครับเพื่อที่จะรองท้องต่อไป หรือไม่นะครับหรือไม่คอยดูกันต่อไปนะครับ แม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เองขออภัยแม่นะครับจัดรายการไปชักจะเริ่มเป็นหวัด นะเริ่มเป็นหวัดขออภัยนะครับ ครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็จะเห็นชัดแล้วนะพรรคเล็กนี่จะเริ่มตีจาก อยู่ที่ว่า น้ำเลี้ยงหรือว่าอาหารที่ไหนจะสมบูรณ์ <laughs> เอาพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับภาษาการเมืองไม่ต้องคิดอะไรกันมาก นะส่วนพรรคไหนอะไรยังไงอันนี้ไม่ทราบ นะจะทุกพรรคหรือไม่ทุกพรรคก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะเดี๋ยวจะหาว่าแหมไปใส่ความเขา มันก็ไม่เจาะจงแล้วครับว่าพรรคไหนอะไรยังไงแต่เราวิเคราะห์ในเชิงการเมือง เพราะการเมืองวันนี้นะครับผมว่าพรรคเล็ก ถ้าพรรคฉลาดนะ ต้องชิ่งประยุทธ์ หรือแม้กระทั่งพรรคใหญ่ก็แล้วแต่ ถ้าฉลาดจริงต้องชิ่งประยุทธ์ อ่าภาษานี่ดีนะถ้าฉลาดจริงต้องชิ่งประยุทธ์ นะฮะถ้า ท่านไม่ชิ่งประยุทธ์ สุดท้ายนะครับ มันก็ไปทั้งกลมนั่นแหละครับ <laughs> ถูกไหม อย่างคุณสุรทินพิจารณ์พรรคประชาธิปไตยใหม่เนี่ย เริ่มประกาศชัดแล้วว่าชิ่งประยุทธ์ละ แต่ส่วนจะไปรวมกับกลุ่มธรรมนัสหรือไม่อันนี้ต้องไปดูกัน นะครับแต่เชื่อว่าถ้ากล้าไม่ไปกินข้าวก็คือไม่เอาประยุทธ์แล้วเหมือนกัน นะไม่เอาประยุทธ์แล้ว อย่างน้อยเราก็เห็นว่าเอาละนะครับอย่างน้อยๆก็ไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ไปกินข้าวไม่สนใจละ ทั้งทั้งที่เวลาการเมืองถ้าถ้าฟังคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือหนึ่งปีนะครับ เหลืออีกหนึ่งปี นะเพราะว่าถ้าอยู่ครบเทอมก็ประมาณ มีนาปีหน้ายี่สิบสอง ยี่สิบสามมีนาปีหน้า นะปีหกหกนั่นแต่ถ้าฟังตามประวิตรก็คือยุบสภาสิ้นปีนี้เลือกตั้งต้นปีหน้าก็คือเกือบเกือบหนึ่งปีอยู่ดี แต่พรรคเล็กเริ่ม มองแล้วว่าไม่ได้แล้วไม่แน่ อาจจะมีการ ยุบสภา หรืออาจจะขนาดนั้นเป็นไปได้เหมือนกัน คือ อภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ที่ฝ่ายค้านอภิปราย แล้วมีพรรคร่วมรัฐบาล นะสสบางคนไม่โหวตให้จนประยุทธ์จันทร์โอชาแพ้โหวต ก็เป็นไปได้นะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ยภูมิใจไทยน่าเล่นเลยซ้ำไป นะน่าเล่น พอถ้าสมมติว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว นะ ประยุทธ์จันทร์โอชาแพ้โหวต ต้องลาออกนะยุบสภาไม่ได้ต้องลาออก นะ ต้องลาออกพอลาออกปุ๊บแน่นอนครับคนที่น่าจะ ได้สสณเวลานี้นะครับที่ในซีกรัฐบาลที่เป็นเบอร์สองก็คือพรรคภูมิใจไทย อนุทินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีครับ อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ถูกไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อีกก็อาจจะไม่ถึงปีก็สามารถประคับประคองออกไปได้ใกล้เลือกตั้งถึงปีหน้าเป็นไปได้ครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครฉลาดพรรคไหนฉลาดนะฉลาดจริงต้องชิ่ง ต้องตีจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอันนี้มันดียุนะ อันนี้วิเคราะห์กันแบบการเมือง นะต้องชิ่งประยุทธ์ พรรคประชาธิปัตย์เองวันนี้นะครับเพราะกอดคอประยุทธ์ อ่าหรือเพราะอะไรก็ไม่ทราบแล้วครับในซีกพรรคประชาธิปัตย์เองก็เลือดไหลนะฮะ นะข่าวเมื่อวานใช่ไหมพรรคประชาธิปัตย์อดีตสสก็ไปสมัครพรรคพลังประชารัฐ อ่าบางท่านอย่างนายไพรพัฒโน นะครับอันนี้ก็พรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันก็ไปสมัครในพรรคในกลุ่มของคุณธรรมนัส ประชาธิปัตย์เองก็เลือดไหลออกและหลายคนที่ผ่านมาก็ลาออกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเมืองวันนี้เนี่ยครับเป็นการเมืองที่ เขาเรียกว่าคิดเพื่อการเมืองจริงๆนะคิดเพื่อการเมืองจริงๆไม่ได้มองที่ประชาชนเท่าใดนัก ประชาชนนั้นเป็นเพียงเครื่องมือในการหยิบยกมาอ้าง นะอย่างวันนี้เห็นไหม จากนี้ไปเดือนเมษาเดือนพฤษภาค่าไฟจะเพิ่มขึ้นอีก นะ ข้ออ้างของรัฐบาลนี้ก็คือว่าไอ้รัสเซียมันรบกับยูเครน นะค่าพลังงานมันสูงประเทศไทยไฟเลยต้องขึ้นค่า เอฟ ที ขึ้นตั้งยี่สิบสามบาท นะฮะ ยี่สิบสามบาทเศษๆ ทำให้ค่าไฟเนี่ยเดือนเมษายนเดือนพฤษภาซึ่งเป็นเดือนร้อนอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะต้องเพิ่มปรับเพิ่มขึ้นอีกแต่ในขณะเดียวกันนั้นประชาชนนั้นไม่มีรายได้ ประชาชนนั้นรายได้น้อยลง นะหรือบางคนเรียกจะเรียกว่าหาเช้ากินค่ำหรือหาไม่มีจะกินด้วยซ้ำไป แต่ ค่าไฟค่า สินค้าค่าอุปต่างๆที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่แพงขึ้นไปเรื่อยๆ นะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ ผมเชื่อว่าถ้าใครยังอยู่กับประยุทธ์ไม่รีบโดดหนีเนี่ยนะฮะ นะมันจะกรรมมันจะตามสนองไปพร้อมกันทั้งหมดโดดเร็ว กรรมก็น้อยหน่อย นะกรรมร่วมกันก็จะน้อยหน่อย โดดช้ากรรมก็หนัก นะกรรมก็จะยิ่งหนักไปเรื่อยๆเพราะว่าคนลำบากคือพี่น้องประชาชน นะครับวันนี้เลยถือเอาบรรยากาศสองสามเรื่อง มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับในรายการตรงไปตรงมา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับก็ขออนุญาตใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับในประเด็นการพูดคุยกัน นะแล้วก็พรุ่งนี้ครับพบกันตรงประเด็นในช่วงเช้า นะบ่ายก็พบกับตรงไปตรงมาเช่นเดิมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ